สบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุคนเนาะมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวคอนสวรรค์ออนทัวร์อีก เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องก่อนเข้าชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่องบ่าวคอนสวรรค์เด้อพี่น้องเมื่อนี้คอนสวรรค์เองก็ถือว่ามาตามนัดมาตามสัญญาเนาะของแม่ อาจันสมรเนาะพี่น้องอ่าอินซีเชียงใหม่ที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ ยู เอส อาร์ เนาะอ่าเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาช่วย อ่าซื้อน้ำถวายในงานศพของเนี่ย อ่าพระเดชพระคุณท่านของยท่านโกวิหารันโตเนาะพี่น้องในงานศพอยู่วัดบ้านกอกดงเนาะวัดลุกขวนารามนี่เลยเนาะพี่น้องแต่คอนสอนเองก็ได้มารับเงินหับเงินจากแม่สันเนาะอยู่ในตลาดปันแกงกอกดงบ้านอันแกงกอกนี่เนาะพี่น้องอ่าเพิ่นก็ได้ฝากมาทางซ้ายของแม่สันเนาะแล้วก็เพิ่นก็สิได้เอาเป็นเงินกีบให้แล้วก็คอนสวรรค์ก็สิได้รับเอาเงินจากเพิ่นเนาะอ่าจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญก็คือเพิ่นสิเอาเงินกีบให้เนาะอันนี้คือแม่สันสบายดีพี่น้องเพิ่นแม่สันสบายดีแม่แม่น
สบายดีเด้อสบายดีประมอน
จันสมร
อ่า เด้อเงินอันเจ้าผากมาค่ะ ที่มอบให้
เพราะ
บอกคอนสวรรค์ไปซื้อน้ำซื้อไหน
โดย โดย
ตามเจ้า สั่งหั้นแหละ
โดยโดย
ให้ถึงทาน ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแล้วจะทานโก้อะไร
อาจารย์โกวิหารันโตเนาะ
ขอให้ฮอดให้ถึงอ่า ส่วนบุญส่วนกุศลขอให้ฮอดให้ถึงส่ง
อ่า เพิ่น
ข้ามส่งสู้อันป้ามอนไปอยู่อเมริกาหั้นแหละอ้าวให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย โดยโดย โดยจำนวน
จำนวนเงินหนึ่งล้านหนึ่ง
จำนวนหนึ่งร้อยเหรียญเนาะกับแตกเป็นเงินกีบมาเรียบร้อยเนาะ
เออร้อยเหรียญขายเป็นหนึ่งล้านเออนี่ก็
อ่าตกอยู่จากล้านแม่
หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดสิบพัน
โดยจำนวนหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดเจ็ดสิบพันแล้วก็
อ่าหนึ่ง เจ็ดสิบเจ็ดพัน
จำนวนครึ่งหนึ่งเพิ่นก็
เออ
แยกให้ไปซื้อน้ำเนาะพี่น้อง แยกให้ไปซื้อน้ำถวายในงานศพของพระเดชพระคุณทานของยาทานโกวิหารันโตนี่เนาะแม่
เออเดินไป
โดยโดยอันนี้คอนสวรรค์ก็ได้มาหับเป็นทีเฮียมห่อเลยเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
อาจารย์สมร
ถึงมา
ที่เชียงใหม่ อันนี้คอนสวรรค์ก็ได้มามาหับเอาเด้อแม่เด้อ เอาบุญเอาสุศีลนำกันเนาะที่ได้ไป
ถึง
อ่าเป็นสะพานบุญให้เพิ่นไปซื้อน้ำซื้ออันน่ะลงไปถวายให้เพิ่นเอาก็สิได้ซื้อประกอบน้ำลาคือกันเฮาก็ได้ ขอขอบอกขอบใจหลายๆน้ำแม่ อ่าจันสมรเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงบุญคำนำสู่อยู่หมั่นคนยืนให้ขอให้เข็นให้พญาติโลคาเนาะเงินคำก็มีแต่ไหลเข่าไหลเข่าบ่ขาดมือพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ห่างไปนี่
โดย
แห้ง
อ่าอวยพรให้เพิ่นได้แม่
ก็ ให้ป้ามอนอยู่ดีมีแห้ง สร้างลูกพุกขึ้นนางให้มีให้กว้างให้ควงให้บุญคำน้ำสู้ได้ที่ได้อันอุทิศส่วนกุศลไปหายาทานโคก็ได้
โดย
ขอให้ บุญคำบุญสู้เพิ่นแหละ
โดยโดย
มาครอบมาครัวของเอื้อยมอนนั่นแหละอยู่อเมริกา
โดย เจ้าก็ให้อยู่ดีมีแฮงคือกันอืม
แต่ผู้อยู่ก็ให้เจ็บ
เออ
หายเจ็บหายไข้หายพยาธิโรคาเลย
โดย
อยู่ดีมีแห้งคือกันนั่นแหละ อยู่ดีมีแห้งอย่างเดียวเลย
แม่นแม่นแม่นเอาขอบใจหลายๆเนาะ
ค้าขายร่ำรวยสาธุ
สาธุอนุโมทนาบุญ
กุศลศพของยาฐานโกวิหารันโตนี่เนาะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็แม่น
โอเคก่อน ไป
แม่จันสมรคนคมผักดีเนาะขนาดเนาะแม่จันสมรคมผักดีอยู่ที่เชียงใหม่เป็นมาจาก ยู เอส เอ น้ำนี่ก็เป็นโมทนาทาน
ผ่านไปแล้ว
โมทนาทานน้ำ
ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญ
ในงานการบำเพ็ญกุศลศพยาฐานโกนี่ก็หนึ่งร้อยแพ็คเนาะขนาดเนาะ
อย่างน้ำ
และการมีข้าวคอนสวรรค์หรือว่าเท่าตุ้ย
ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสังฆลัง
วงลันคุณเป็นกระโมทนาทานน้ำเฮานี่ก็
เอวังเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปะสิตังตุมหัง
หนึ่งแสนกีบเนาะขนาดเนาะ อันนี้ก็
ขิปปะเมวะสเมสันโต
ขอให้เป็นของทานแล้วทานสิบประการเด้อ
สัพเพปุเรนโตสังกัปปาจันโทปนาลโสยะถามณิโสติระโสยะถา
ทานไปแล้วก็คืนมาคือเก่า เนาะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจานิโนจตารโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังอายัญจะโคทักขินาทินาสังกัญเยสุปาริทิตาอิคาลันตังหิตายาสาธานาโสอุปกัมปติโสญาติธัมโมจะอายาเมตาสิโตเปตานาปุชาจักตาอุลาลาภาลัญจาภิกขุนังมาโนปาตินัง ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอานาปากันติสาธุ โมทนาบุญนำเด้อ
ทานน้ำทำไมก็ได้ให้มีแต่ความสุขความเจริญห่างมีสีสุขสุขมากร่ำรวยรวยรวยเงินทองเด้อ
รวยๆเฮง
เฮงกว่าเก่าเด้อเงินบาทไหลเข้ามาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเมื่อกับคนหาแก้วเรื่อยๆบ่ขาดสายเด้อผู้ทานน้ำทานนายก็ได้ แม่เออแม่จันสม
ๆจันสมรที่เชียงใหม่
ร ที่เชียงใหม่ อยู่
เอ๊ะยัง
อยู่สหรัฐอเมริกาขอให้เป็นบุญกุศลที่ได้โมทนาน้ำก็ได้ขอให้มีบุญ เจ้าเด้อที่ทานน้ำทานนายให้มีมีสุขกายสบายใจปรารถ
ใจ ให้เป็นเย็นที่หน้า
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอบใจหลายๆเด้
คือการผู้ติดต่อมา
อ คือการทุกๆคนเด้อสาย
ทุกคนเด้อ
ให้ได้มาขับมาสู่ต่อต่อไปเด้อให้เป็นสะพานบารมีเท่าตุ้ยก็ได้ว่า จับคอนสวรรค์เท่าคอนสวรรค์เท่าพร
โดย
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย ก็คือทางแม่ตู้เพิ่นเนาะก็ใส่ให้พรให้ทาง
ดีใจ
แม่ จันสมรเนาะอยู่ทาง ยู เอส เอ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ก็ได้
เพิ่นก็ได้
โกวิหารันโต
บริจาคน้ำเนาะ
โมทนาทำบุญกุศลตรงนี้กา
ก็ถือว่า สำเร็จไปพี่น้อง
ปัจจัยแปรทาน
ฮักกะ
อืม
ในกหาสิบพันกีบไม่คูณไม่ย่อ
แพ ทำบ้านเฮาฮักก็ได้ล้านหนึ่งแสน
อ่าคอนสอนเองก็ขอขอบอกขอบใจเนาะมาทางอ่า ยู เอส เอ เนาะก็คือแม่จันสมรพรหมภักดีอินทรีเชียงใหม่ที่ได้มีส่วนร่วมในงานอ่าถวายเพลิงพระศพของยะฐานโกวิหารันโตนี่เนาะพี่เนาะพี่น้องอยู่ในวัดลุกขวนารามเนาะบ้านแกกอกดงเมืองสะพอนแขวงสะหวันนะเขตที่จะได้จัดขึ้นในวันที่สิบแปดนี่แหละพี่น้องอ่าในมื้อถวายพระเพลิงเนาะแม่เนาะอ่า ลูกก็ได้เป็นสะพานบุญให้แม่เป็นที่เรียบร้อยเนาะแม่เนาะถ้าว่าแม่ ต้องการอยากอ่าให้คอนสวรรค์อ่าแล่นเวียกสิ่งใดก็ อ่าติดต่อมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะแม่เนาะคอนสวรรค์เองก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงค้าขายง่ายมือสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนาะคือสิ่งใดทำใดก็
พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้เนาะแม่เนาะแต่ทุกผู้ทุกคนนั่นแหละผู้ใดอยากอันนั้นนะ
อ่ามีแต่ความเจริญเนาะพี่ เนาะแม่
เอ่อเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็คือ
เจ้า
แม่
พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้
กาสิมาอานผู้มาโมทนาบุญ
แม่ อันนี้ก็คอนสวรรค์เองก็ภาคภูมิใจหลายเนาะ
เนาะ ในงานการบำเพ็ญกุศลศพยาทานโกก็ได้เนาะ
ที่ได้มีส่วนร่วมเป็นสะพานบุญให้แม่เนาะ
การมีผ้าโฮงหรือว่าแม่คงเนาะบ้านแก่ของลงเฮาและครอบครอบครัว
อ่าขอขอบคุณขอบใจหลายๆคอนสวรรค์ก็สิได้ขอจบ อ่าไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะแม่เนาะพบกันใน
อ่าการมีปัจจัยเททานนี่กา
ตอนต่อไปแม่มีเวียกหยังก็ให้ติดต่อมาทางคอนสวรรค์หรือว่า
ปัจจัยเททานตาพันกีบไม่คูณไม่ย่อหนึ่งสองหมัดเนาะเนาะแล้วก็มีน้ำดื่มสองแพ็คนี่กาทางคณะกรรมการก็ได้มา
อ่าทางทีมงานคอนสวรรค์ก็ได้เนาะคือบอกพรนี่ก็ได้เนาะพี่เนาะเนาะแม่เนาะ อ่าคอนสวรรค์ขอกล่าวคำว่าสบายดีแม่ นี่พี่น้องกำลังคนน้ำเนาะ
อืม ตอนนี้กำลังคนนะ จาก เอฟ ซี อยู่ทาง อเมริกาคือ
เว้าโลดพอเลยเว้าแทนกัน
ของแม่จันจันสมรได้เนาะ
จันสมรอ่าพรหมผักดีอินที่เชียงใหม่
โอ้
อยู่จากอ่า ยู เอส เอ
จาก ยู เอส เอ เนาะคือจาก น้ำในของ แม่จันสมรเนาะ คนผักดีซีเชียงใหม่ อยู่ทางสหรัฐอเมริกาหรือว่าอยู่ทาง ยู เอส เอ พี่น้องได้เพิ่นได้มาร่วม ทานน้ำเนาะอยู่ที่ งาน ฌาปนกิจศพของ ยะหานโกเนาะ วิหารลันโตนี่แหละอยู่ที่บ้านแค่กอกดงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้กำลังกาเกียมทาง เอาน้ำขึ้นไปเนาะสิขึ้นไปถวาย
ไปลูกยังเผื่อเจียว
ฝนกระตกพี่น้อย
เว้าแทนแน่บ่พอเว้าแทนแน่
ฝนกำลังตกโอ้ยกำลังเหือนย้ายน้ำพี่น้องขึ้นไป บ่ เดี๋ยวจะสิว่า นี่ก็คืองานของ ยาฐานโกเนาะวิหารโตพี่น้อง อันนี้ก็คือทั้งน้ำจาก ทั้งแม่จันสมรเนาะอยู่ทาง ยู เอส เอ พุ่นแหละอยู่ทาง อ่าสหรัฐอเมริกาพี่น้องเพิ่นได้มาบริจาคน้ำแล้วก็ทั้ง นี่แหละฝากเงินมาให้บ่าวคอนสวรรค์ ฝากมาให้บ่าวคอนสวรรค์พี่น้อง
พี่น้องเนาะคือเก่ามาถวายอ่าน้ำให้แม่จันสมรพรหมภักดีที่เชียงใหม่เนาะ
ไอ้บอลถอดออกมาก่อนให้มัน
ฮะ
เครื่องดูดนะ
น้ำบ่
เครื่องดูดเครื่องดูดทุกคน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ นะ
เปิดมา
สำหรับสมาคมเฮาเนาะบ่ให้ลืมบ่ให้พลาดกันเด้อสมาคมมันของชาวโต
อันนี้คือทางน้ำเนาะก็เตรียมไว้เลยพี่น้องเอ้ย
อ่าผู้ใดอยู่นำกันเรื่องใดก็ก่อน